Hello everyone, welcome back to English subject with Teacher Pim for ประถม 5 student. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษกับครูพิมพ์นะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ โอเคค่ะ ในครั้งนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่ Unit 2 บทที่ 2 นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะว่าบทเรียนในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ Lesson 4 vehicle ค่ะ วันนี้ค่ะบทเรียนของเราก็คือเกี่ยวกับเรื่อง vehicle นั่นเอง vehicle คืออะไรคะ vehicle ก็คือยานพาหนะค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนในเรื่องเนื้อหาอื่นๆเนาะเราก็ต้องมาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคำศัพท์ในหมวดยานพาหนะมีอะไรกันบ้าง Uh-oh, the first one.
Car.
Car, car, car หรือว่ารถยนต์ค่ะ C A R car คำนี้ยังง่ายอยู่ใช่ไหมคะ ลองมาดูคำถัดไปค่ะพอจะเดาได้หรือเปล่าเอ่ย สีแบบนี้ลักษณะแบบนี้
Taxi.
Taxi, taxi, T A X I taxi นะคะ หรือว่ารถโดยสารเนาะ เป็นรถยนต์โดยสารเราก็จะเรียกทับศัพท์ว่าแท็กซี่ก็ได้ค่ะ ถัดมาค่ะ โอ้ยขับมาแล้ว น่ารักซะด้วยนะเนี่ย
Motorcycle.
Motorcycle motorcycle นะคะ motorcycle ก็คือรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ที่เราชอบพูดกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสะกดพร้อมกันเนาะ M O T O R C Y C L E motorcycle โอเคค่ะ ในเมื่อมีมอเตอร์ไซค์แล้ว ก็ต้องมีนี่ด้วยเลย ปั่นมานะคะ คำนี้ก็คือ
Bicycle.
Bicycle bicycle นะคะ bicycle ก็คือจักรยาน B I C Y C L E bicycle มาแล้วค่ะ นี่ดูจะไปได้หลายคนนะคะพาหนะชนิดนี้
Bus.
Bus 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 หรือว่ารถบัสนี่แหละค่ะ B U S bus นะคะ โอ้โห มาเป็นลำ
Ship.
Ship ship ลองสังเกตดูนะคะว่า final sound ของเขาคือตัว P หรือว่า p p นะ เหมือนปล่อยลมเนาะ ไม่ใช่ p แรงๆหรอกจริงๆ แค่ p p เฉยๆนะคะ S H I P นะคะ S H I P ship ship นะคะ ก็คือเรือ ถัดมาค่ะ เอ๊ะ อันนี้เขาดูจะคล้ายกันนะกับภาพก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าคนละคำกันนะคะ
Boat.
Boat boat B O A T boat นะคะเอมีใครพอจะทราบไหมคะว่า ระหว่าง ship กับ boat เนี่ยต่างกันยังไงอะลองมาดู นี่อันนี้ ship แต่คำถัดมาค่ะ
Boat.
Boat นะคะวันนี้นะครูพิมก็จะมีคำตอบมาให้ ระหว่าง ship กับ boat ง่ายที่สุดเลยค่ะก็คือขนาดอ่ะถ้าเกิดเป็น boat ตัวนี้นะคะ boat ตัวนี้ B O A T เป็นเรือแต่เป็นเรือที่ขนาดเล็ก แต่ถ้าเกิดเป็น ship ship เนี่ยจะเป็นเรือที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น warship warship นะคะ ก็คือเรือรบใช่ไหมหรือ submarine submarine นะคะ submarine นี่ก็คือพวกเรือดำน้ำทั้งหลายเนี่ย อะไรพวกเนี้ยจะอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันกับคำว่า ship นะคะ ก็คือเป็นเรือขนาดใหญ่นะคะ หรือ cargo ship ก็ได้ cargo ship ก็คือเรือบรรทุกสินค้า เรือขนสินค้าอะไรประเภทนี้นะคะ แต่ถ้า boat เนี่ย boat แปลว่าเรือที่มีขนาดเล็ก เช่น ที่รู้จักง่ายๆเลย speedboat speedboat นะคะ speedboat ที่เราชอบพูดกันใช่ไหม speedboat นี่ก็จะเป็นเรือเล็กที่แบบไวใช่ไหมอ่ะกับอีกอย่างหนึ่งก็เช่น fishing boat fishing boat นะคะ ก็คือแบบว่าเรือประมงอะไรอย่างเงี้ยจะมีที่ขนาดเล็กกว่านะคะจำไว้ให้ดีเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรือเหมือนกัน boat ก็แปลว่าเรือ ship ก็แปลว่าเรือเนาะ แต่เขาก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะคะ คือขนาดเล็กและขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ ถัดมา นี่คำนี้
Plane.
Plane plane P L A N E plane นะคะ plane ก็คือเครื่องบินเนาะ เราก็จะทุ่นเวลาได้เยอะเลยนะคะ ถ้าเราเนี่ยโดยสารโดยใช้เครื่องบินนะคะ นี่มายาวมากค่ะอันนี้
Train.
Train นะคะ สังเกตดู train train เสียงนำหน้าใช่ไหม T R A I N train T R A I N train นะคะ train ก็คือรถไฟค่ะมีเด็กๆคนไหนเคยนั่งรถไฟบ้างหรือเปล่าเอ่ยช่วงยุคนี้เนาะนักเรียนหลายๆคนอาจจะเคยนั่งเครื่องบิน แต่อาจจะไม่เคยนั่งรถไฟก็ได้นะคะ เพราะว่ารถไฟอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าเนาะการเดินทางไปไหนมาไหนบางคนอาจจะไม่สะดวกที่จะใช้รถไฟค่ะโอเค ในเมื่อรู้จักคำศัพท์กันบ้างแล้วมาพอสมควรแล้วเนาะคำศัพท์พวกนี้มีทั้งคำเก่าที่เราเรียนมานานแล้วเนี่ยมาทบทวนกันสักหน่อยแล้วก็คำศัพท์ใหม่ๆที่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทบทวนคำศัพท์พร้อมกับดูรูปประโยคไปพร้อมๆกันค่ะ โดยในรูปประโยคนี้นะคะคุณจะใช้คำว่า going there by going there by นะคะ going คือกำลังไปใช่ไหม there there ตัวนี้นะคะ แปลว่าที่นั่น ไปที่ไหนไม่บอกหรอก แต่ก็คือให้รู้ว่าที่นั่นคือ there T H E R E there นะคะเป็นการที่ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงว่าที่ที่เขากำลังไปคือที่ไหนนะคะ แล้วก็ตามด้วย by โอเค Let's see ประโยคที่เขาให้มาค่ะคือ he is going there by he is going there by นะคะ ผู้ชายเนาะ he แปลว่าผู้ชายใช่ไหมคะ he is going there ผู้ชายคนนี้กำลังไปที่นั่น by โดยอะไรคะเนี่ย นักเรียนจำคำศัพท์ได้หรือเปล่าเอ่ย Yes, by bicycle. He is going there by bicycle. He is going there by bicycle. เขาผู้ชายค่ะกำลังไปที่นั่นโดยรถจักรยาน หรือจักรยานเฉยๆถัดมาค่ะ เอ๊ะ เขาไปไหนคะเนี่ยโอ้โอมาแล้ว He is going there by อะไรคะ Good, by plane. He is going there by plane นะคะ เขากำลังไปที่นั่นโดยเครื่องบิน อ๋อ ลั่นมาแล้ว We are going there by. We are going there by สังเกตดูนะคะในประโยคนี้ไม่ใช้ is แล้วเนาะเพราะว่าประธานคือคำว่า we W E นะคะ we we ก็คือพวกเราในเมื่อมีหลายคนใช่ไหมกริยาหรือ verb to be ของเราในที่นี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า are ทันทีนะคะ We are going there by พวกเรากำลังไปที่นั่นโดย Train นะคะ We are going there by train นะ พวกเรากำลังไปที่นั่นโดยรถไฟค่ะ ถัดมา โอ้ยซิ่งมาเลยนะคะ She is going there by. She is going there by นะคะในประโยคนี้เปลี่ยนเป็น she แล้วใช่ไหม เพราะผู้โดยสารเป็นผู้หญิงพูดคำว่าผู้โดยสารออกไปแล้ว ฉะนั้น ตอนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้กำลังไปที่นั่นโดย taxi taxi. She is going there by taxi. She is going there by taxi นะคะ นี่ที่นี่คือที่ไหนคะเนี่ยที่นี่คือซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะดูซิว่าใครมาโอ้ they ใช่ไหมคราวนี้มากันเป็นครอบครัวเลยค่ะหลายคนนะ They are going there by. They are going there by นะคะ พวกเขากำลังจะไปที่นั่น ซึ่งที่นั่นก็คือที่ไหนคะเนี่ย ซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม ไปโดยอะไรคะเนี่ย เอ๊ะคำนี้ไม่ได้เรียนไปนี่นา มันไม่มีพาหนะเลย เขาไปที่ไหนคะเนี่ย อ๋อ ไปโดยการเดินค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ walk walk W A L K walk นะคะ แปลว่าเดิน เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนสังเกตดูนะ ในทุกๆข้อที่ผ่านมานะคะ ของประโยคที่ครูพิมพ์เป็นตัวอย่างเนี่ย จะมีพาหนะนะ ยานพาหนะเนี่ย อยู่หลังคำว่า by เสมอ แต่คำศัพท์นี้ค่ะ ประโยคล่าสุดตอนนี้เลย they are going there by walk นะคะ ในประโยคนี้เขาไม่มียานพาหนะนะคะ แต่เขาใช้วิธีการเดินมา ฉะนั้นหลัง by ก็ตามด้วยกริยาที่เขาทำเลยนะคะ ก็คือคำว่า walk นั่นเองนะสำหรับนักเรียนบางคนที่บอกว่าเนี่ย ฉันเดินไปบ้านเพื่อนก็ได้ใช่ไหมคะกำลังเดินไปเลยเนาะ I am going to my friend's house by walk. I am ฉันนะ I am going กำลังไป to my friend's house ที่บ้านของเพื่อน by walk โดยการเดิน เห็นไหมคะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้เลย ฉะนั้นนอกจากยานพาหนะแล้วเนี่ย การบอกวิธีการที่เราเดินทางหรือไปเนี่ย สามารถบอกโดยใช้คำว่า by walk ก็ได้นะคะ หรืออีกคำหนึ่งค่ะ on foot on foot นะคะ คือโดยการเดินเนาะ แต่อันนี้ครูพิมจะใช้หลังคำว่า by อย่างเดียว ฉะนั้นหลังคำว่า by จะใช้กับคำว่า walk ก็ได้นะคะ โอเคค่ะหลังจากที่เรียนรู้นะคะทั้งคำศัพท์และรูปแบบประโยคของเราไปแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะมาถึงคิวของนักเรียนแล้วเนาะ It's your turn to make the sentences นะคะเดี๋ยวครูพิมนะคะจะทบทวนเรื่องหลักการหรือว่าประโยครูปแบบที่เราเรียนกันไปในวันนี้นะคะในวันนี้นะเราเรียนโดยใช้คำว่า going there by นะคะไปที่กำลังไปที่นั่นโดยนะคะ โดยทุกๆประโยคค่ะจะเริ่มต้นด้วย subject หรือว่าประธานนะคะจะขึ้นต้นด้วยประธานไม่ว่าจะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้นะคะคำนามก็อาจจะเป็นชื่อเลย เป็นชื่อก็ได้นะคะอย่างนี้หรือจะบอกเป็น a man a girl ได้หมดเลย และก็ต้องตามมาด้วย verb to be ค่ะ ซึ่ง verb to be ก็จะมี is am แล้วก็ are ซึ่งนักเรียนต้องเลือกใช้ให้ถูกนะคะ หลังจากนั้นค่ะตามด้วย going there by และสุดท้าย vehicle ของเราพระเอกของเรื่องวันนี้นะคะจำรูปแบบประโยคให้ดีนะ subject ตามด้วย verb to be แล้วก็ going there by พร้อมกับ vehicle หรือยานพาหนะค่ะงานในวันนี้นะคะให้นักเรียนนะไปแต่งประโยคนะคะ จากตัวอย่างโครงสร้างที่ครูพิมพ์มีมาให้วันนี้นะ โดยใช้คำศัพท์ที่เราเรียนมานะคะ ในหนึ่งประโยคนะคะ เขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนวาดภาพด้วยครูพิมพ์ขอ 3 ประโยค คือประธาน verb to be going there by แล้วก็ยานพาหนะค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ แล้วก็ส่งงานให้ตรงเวลาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบทเรียนหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ